ราคารางวัลครับขึ้นบัตรขึ้นไว้ครับ
ถ่ายยังไงอะน้ำกดถ่ายดิ
ถ่ายเลย เออเวลามันเดินเนี่ยเออนี่ไง เออเนี่ยสินค้าตก
รู้ส่ง
การเราไปจัด
เฮียเห็นหน้าดีเราไม่เล่นนะ
ดูแลพี่ดูแลน้องด้วยนะเอาละ
เนี่ยเดี๋ยวไปลงยูไลได้ไหม
เอาดูเลย เฮ้ย
เฮ้ยอันตรายว่ะดำดูดิ
เข้าไป
มึงจะขึ้นไปเปล่า ไปกับเขาได้หนังดูดิ เนี่ยดูดิดูดิ เนี่ย อันตรายว่ะดีนะไม่ขึ้นก่อนอ่ะ
กำลังจะขึ้นเลย
เนี่ยอันตรายมากอ่ะ
เดี๋ยวไปดูในยูไลฟ์
อุ้ยดำมันอุ้ยมัน
ฮะ ไม่รู้มากำลังจะขึ้นเลยแม่งหล่น
เดียวกระจกแตกเพ้งเพ้งเพ้งลงมาเลยเนี่ยไปสองอันเลย ไปสองอันเลยดีนะดำ อุ้ย พอเนาะ